ค่ะมื้อนี้มาตามน้องตินเนาะค่ะ เพิ่นจับฉลากให้โชค เข้ามาแล้วสองงวดซ้อนแม่ติ๋มมา งวดนี้เพิ่นจับให้แล้วค่ะ จะเป็นตัวใดไปตามแม่ติ๋มได้เลยค่ะ
แล้วไหนไหนไหน
อ้าวได้ยินข่าวว่าคนน้อยบอกเลขแม่นโอ้
น่ะเห็นปะ น้องไอติน
น้องไอ้
แม่นดีวะลูกละแม่นดีวะ
น้อง น้องไอ้น้องตินติน้อง
น้องตีนตีน
น้องตินน้องติน
ติน
เฮ้ยเอาขนมมาให้มันนะ
เออ
ในตู้เย็นอันนึง
ฮ่า
ตู้ตู้
เฮ้ยไปทหารแล้ววะ
ฮ่า
อย่าไปจกดูปะนั้นเบิ่งนะแสดง
บอกเลขพญาเนี่ยเร็ว
อ่า
ได้บ่นี่เริ่ม
บอกเลขพญาเนี่ยเร็ว
แสดง
เฒ่าแสดง
แสดงแล้วเดี๋ยว
ฝุ่นแสดงความจกให้เทียนึงแล้วอย่าไปหาย่ำอีกหลายเทียปะนั้น
อ่าอ่าเอาจดจด
ไม่ยอมไม่เออวะ
มันมาแม่นการเล่นเด้อนี่เด้อ
เออเพิ่นบอกแล้วเขาไปยังเนาะ
เขาให้มาแล้วแม่นี่มันจกไอ้ยังดูแท้
เขาจะไม่เขาจะไม่ให้น้องจกเตะ
บอกขนมมาให้หลาน จะเผาใจจะเผาออกเด้อมันด่ากันอยู่
เออ เด้
เป็นบ้าแม่ผู้ใหญ่
อ๋อใช่แล้วไหม
โอ้เขาไปยังบ่ได้ให้หรอก
แม่เจ้าเป็นยังไง
ว่าเป็นหยังมาได้ให้ดอก
เขาไม่ให้
อ้าวมันสิอยู่บ่ล่ะ
เอาปล่อยรถปล่อยรถได้
บ่มันบ่มาคุ้มจักหน่อย
เขาถามยายกับพ่อล่ะคนยังเดือดรถ
ปล่อยไปรถแย่มันไปแล้วเนี่ย
เนี่ย บอกเลขมานะเก่ง
กลับบ้านแล้ว
แม่ทั้งเขาขอเลขมันไปด้วยหลานเลยวะ
กลับบ้านเตะไปแล้วว่ะ
แม่จะเขาทั้งเมียบัดเนี่ย
จากทางเมียเตะมันกลับบ้านบ่เตะ
จับมาทุกมือ
เอาเมียเป็นยังสิ
เมียอยู่หัน
โอ้กับเมียของคนสิปกติ
แม่นเดี๋ยวก็มาอีกคือเก่าหมดมือ
โอ้ย
มีรถบ่ล่ะอันเดแม่เพิ่นน่ะ
คนนี้ยายเพิ่น
แม่เห็น
เอาไปเด้อนะครับโอ้
ยายคือแม่แม่ปะ
หมดก้อนขั้วเพิ่นบอกถือเต็มแม่
ยาย
ยาย
หืม
ไม่ติมหมดก้อนมันจับให้ถือเต็ม
แม่นตอนปีใหม่มันออกศูนย์หกมันจับมาสามเบอร์ช่วงปีใหม่มันออกที่สองมาล่ะลูกสาวมา
เพิ่นจับเลย
มันก็จับมาสามใบบัดนี้เขียนเขียนหนึ่งถึงสิบมันละเขียนแล้วก็ใส่กล่องแล้วก็เขย่านะแล้วก็ให้เพิ่นกลับเองเพิ่นก็เลยกลับมาสามใบมันตกที่ดินแล้วก็จับเทียเดียวเด้
เออ อืม
ก็เลยมาที่เบิงมันเป็นศูนย์แล้วก็หกแล้วก็สาม
อืม
ถ้ากันเล่นร้อยคูณร้อยคนละผู้ใดก็เอาลูกสาวก็ร้อยคูณร้อยบ้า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 ตัดเล่นสองตัวไหม
จ้า คือว่าคนไหนถือสามเทียเตี๋ย
แม่นสามเทื่อแล้ว
สามเทียแล้ว
แม่น
ก็มีแต่จับแบบนี้แหม
ศูนย์ห้าก็ออกศูนย์ห้า
เจ้คือว่าสุนาได้สามเทียเลยเตี๋ยหมายว่าเฮ็ด
แม่ใหญ่มันบ่บ่บ่มั่นใจหลานแม่แล้วก็เลยว่าถ้วยในใจแล้วพ้องบ่ซื้อซ้ำเลขออกแล้วแม่ขอเสียดายว่าซั่น
เออ ไอ้ร้านจับเลยสามเทียกับตัวเขา
เออแม่นบ่คันบอกให้เฮาเฮาซื้อแล้วเพิ่นบ่บ่บอกให้เฮาเพิ่นเลขออกแล้วเพิ่นยังมาว่ามันออกตัวใดเลขออกศูนย์ห้าตัวแหมหลานข่อยคือจับแม่นแท้มันวางสิล่ะข่อยบ่เอาแหมข่อยก็ว่ามันแม่นบ่น้อว่าซั่นว่า
อืม อืม
ก็เลยบ่เอาเด้ถิ่มเลขไปเลยบัดนี้มาจับเที่ยสองก็
มันกินนะจับเลี้ยงนะ
ช่วงช่วงวันที่สามสิบเอ็ดน่ะลูกสาวมากินก็เลยมาเขียนคือกันมันจับออกมาสามใบเขียนเป็นสิบใบพุ่นเด้มันจับออกมาสามใบจับเทื่อเดียวน่ะมื้อนั้นบ่จับหลายเทื่อ
ติ
แม่แม่ติมว่าไปจับอีกดอกเพราะว่าเพิ่นจับแล้ว
อืม
จับหลายเที่ยก็หลายตัว
แม่น
บ่อยากให้เล่นมันว่า
นี่แหล้วแสดงยามแสดงคือหยังนี่ยามของคนมาเขาก็แล่นเมื่อใดก็แล่นจับมันบ่ได้จับดูปานนั้นเด้
เออ บ่ให้จับดู
มันสิเป็นการเล่นซะเด้มันจับดู
เออเขาจับทีแล้วเรื่องนั่นแหละเนาะ
เออจับแล้วแล้วเลยแล้วเขาให้แล้วแหม
เออ
นี่คนมีแต่คนใหญ่ล่ะผีบ้า อยากจับดูคัก
เออจบได้ออกกล้องเลย เออ
บ่แม่นผิดมันเขาให้แล้วแม่จะเขียนหยังดูข่อยวาจั่งซี้
เออเอาแม่มันบอกตัวใดแม่มันบอกตัวใด
มันออก
เพิ่นบอกเงินเนี่ย
จับมา เขียนมันมีอยู่สามตัวมันมี มันเขียนสิบใบพุ่นเนาะเขียนหนึ่งถึงถึงศูนย์ถึงสิบเนาะ
เออ
แล้วก็เขย่าใส่กล้องนี่ล่ะให้เพิ่นจับให้จับขึ้นมา สามใบเลยถิ่มใบเลยไปที่เบิ่งมันสิมีศูนย์หกสาม เลขหลาน
งวดงวดนี้เนาะ ศูนย์หกสามเนาะ
บ่งวดที่แล้วเด้บ่อันนี้มา
โอ้
งวดที่แล้ว
งวดใหม่นี่ติงวดใหม่นี่มันเป็นอีหยังสามเจ็ดเก้า
<laughs> ฝากเขียนไว้ให้เรา
สามเจ็ดเก้า
งวดนี้สามเจ็ดเก้าเออสามเจ็ดเก้านั่น
สามขึ้นก่อน
สามเจ็ดเก้า
อืม เขาจับขึ้นสามใบคือเก่า
มี เออ มีทีมต้องเฮ็ดจังซี่เฮ็ด เฮ็ดสองชุดหรือสามชุด
บ่อันนั้นมันออกไปแล้วก็เอาชุดนี้ล่ะ
บ่หมายถึงว่าให้เฮาเฮ็ดอัน ให้เฮาเฮ็ดจังซี่หมายถึงว่าเขียนหนึ่งศูนย์ฮอดเก้านี่เฮ็ดจักสองเที่ย หรือสามเที่ย
เฮ็ดเที่ยเดียว
บ่หมายถึงว่าเลขแหมมันมีอยู่ประมาณสามสิบ
หนึ่งจังสี่นั่นหมอเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ซ้ำนี่
เออ เออแล้วต้องมีอีก
บ่
นี่อีกยังอีกมีซ้ำนี่เลยเนาะ
ก็เขียนซ้ำนั่นแหล้ว ก็เอาซ้ำนั่นล่ะ
บ่บ่ถ้าเลขมันสิบ่ซ้ำนะ
มีซ้ำนี่แหล้วเนาะ
เอา
บ่ให้
ศูนย์หกศูนย์ตัว
ซ้ำนั่นเขียนซ้ำนั่นก็เขย่าซ้ำนั่น
เราไม่เอาเอาตัวไหนอีกมาใส่อีก
ให้มันจกเที่ยเดียวนึงแหม
บ่เขาต้องเอาเอาเพิ่นว่าสามชุดจังซี่แหมพ่อ หนึ่งฮอดเก้าศูนย์ฮอดเก้าได้สามเที่ย
โอ้ เอาให้สามกล้อง
เออ
บ่ อันนี้เฮ็ดเที่ยเดียวนั่นล่ะ
อันนี้มันเจ็บมันจกออกมา
บ่ให้มันอันเดียวเดี๋ยวมันสิเลขสิบ่ซ้ำสมมุติว่ามันเป็นสองสองหนึ่งบ่ล่ะให้มันบ่มีสองอีกใบหนึงมันก็บ่ได้สองสองเด้
บ่มันจกมาเที่ยเดียวเอาเฮ็ดให้เฮ็ดบ่เฮ็ดหลายซ้ำแหม
เออเข้าใจอยู่
อืม
ในจุดว่าผมว่าเข้าใจเนาะ
อืม
หมายถึงว่าศูนย์ฮอดเก้าเนี่ยมันต้องมีประมาณอยู่ยังคิดว่ากับสองชุดถูกไหม
หมายถึงว่าหามันสิเบิ่นมันสิบ่มีเออเข้าใจแล้ว
เออมันสิบ่มีเบิ่นแต่ว่ามันเป็นเก้าเก้าสามสามเลย
จักแล้ว ก็พากันเฮ็ดจังซี่เนาะแต่ใดได้สามงวดแล้วแหม
ก็ก็ว่าเป็นหยังแต่ว่าให้ให้ดีนะ ให้ดีควรมีอย่างขี้ลายสองชุดนะนะ เออ
หาจับได้เลขเบิ่นจังซี่บ่หามันออกเบิ่นจังซี่
แม่นหาเรียกเบิ่น ก็ว่าหารเป็นสามสามมันก็บ่ได้เด้อมีสามตัวเดียวมาล่ะ
เออแมนอยู่
แม่น แม่นอยู่มันก็บ่ได้ละมันบ่ได้เบิ่น
เอาบ่ได้เด้สามสาม
บ่ได้เบิ่นเนาะ
หาเป็นเก้าเก้าสิก็บ่ได้เด้
บ่ได้ละมันมีตัวเดียว
โอ้จะหามันออกของมันเต็มสามตัวเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เอา <laughs> หาเอาหางเหล้าแหม
เออก็ว่าเป็นหยังอันนี้เฮาว่าสู่ฟัง
เออ
เพิ่นน่ะมาแล้วเด้อ
พี่
เดี๋ยวมา
พี่ไอ้
ฟาด
จังซี่ล่ะ
ไอ้เฮ็ดคือผมว่าเนี่ยมันมันมีโอกาสได้เลขเบิ้ล
เป๊ะๆมันจะได้เลขเบิ่น
แล้วเลขก็สิ เลขมันอาจจะเป็นบาง
บ่อีหยังมากมายแม่นแล้วแต่หลานสิให้ซื่อๆได้บ่ได้อีหยังว่าก็จกธรรมดาไปนี่แหละ
แม่นแม่น เอาลองเบิ่งธรรมดาเนาะ
เออ
เอาลองมันก็เคยเข้าแต่ว่าเพิ่นน่ะ
เพิ่นให้เพิ่นไขมาสองเทื่อสามเทื่อแล้วแหม
เคยเข้าเนาะ
เฮาก็บ่ได้ไปสั่นดุปานนั้นเนาะเอาจกหลายเทื่อเขียนหลายเทื่อปานนั้นเนาะ
แม่นครับ น้องติน
ว่าเราเคยให้เนาะมันเคยได้ไหม
จักให้จักงวดแล้ว
แต่ว่าเอาก็ถืออยู่หันเอาไปเล่นสองตัวนำอยู่
เพิ่นให้จักงวดแล้ว
นี่หลังวันที่สาม
งวดที่สาม
เออก็ถือว่าดีแม่นแล้วนะงวดที่สามเฮ็ดจังเฮ็ดจันฉลากอันนี้ให้เพิ่นจับติบ่
แม่นนะ เออ
แม่น
เก็บกระดาษเส้นนั่นน่ะ
โอ้เขียนกระดาษเฮ็ดจับฉลาก
ไปจับฉลากนั่นล่ะ
ให้เพิ่นจับได้ตัวใด
เออเออ
มีผู้ถูกนำบ่สามงวดถูก
นี่ นี่ลุงเพิ่นน่ะถือเพิ่นเลยเล่นสองตัวตัดเล่นศูนย์สามศูนย์หกนะเพิ่นเลยได้หมู่นี่เอาแต่สามตัวเลย
โอ้ตัดสอง เอาก็ เอ้ยก็ตัดเล่นนั่นน่ะ
คันสิถือก็ถือว่าเขียนเอาแล้ว เขียนเอาแล้วเลยผ่าออกบ่เอาเอาสามตัวนั่นล่ะไปเพราะว่ามันสิถือก็คือถือว่าซั่นว่าก็วางสิแล้วเนาะ
เออเอาสองตัวเนี่ย
เพราะว่ามันซื้อหมดหลายบาท
เอาเขาลืม เอาเขาลืมถ่ายรูปเพิ่นน้องกันเนาะ
อืม
ก็ไปถ่ายเอาก็ได้แต่เพิ่นเล่นอยู่หั่นเดี๋ยวเขาจังเอา
เพิ่นไปเล่นไพ่เพิ่น
อืม
เออ
เต็ม เต็มเอาเอาเอาขนมเร็ว
เดี๋ยวยังไปถ่าย
เอาขนมมาเนี่ยเอาหม่ำหม่ำเร็ว
เอาไปเฮ็ดปกติเดี๋ยวถ่ายเอาเพิ่นก็ได้เพิ่นเล่นอยู่
เต็ม
ถ่ายถ้าถ่ายคลิปแล้วเขาจังไปส่องถ่ายเอา
คนมาข้านออกเขาไม่ไงมันหั่นน่ะ
ก็ยางอยู่แล้วนั่นล่ะบ่ไป
มีทีมมักตัวใด
ไสดอก
เจ็ดเก้ามักตัวใด
ก็จะซื้อเลขร้านนี่แล้วเลขผู้อื่นบ่เอาเลย
สามเจ็ดเจ็ดเก้า
บ่บ่ให้วงนะ
เพราะว่าเขาค่อยบอกหา
ให้วงนะ วงเจ็ดเก้าอ่ะ สองตัวนะ
เออ
เจ็ดเก้า
ลุงเจ็ดเก้าโลดเนาะ
เจ็ดเก้าเนาะ
มันบอกมั่งสี่เนาะ
เงี้ยเงี้ย
สามเก้า
เล็กน้อยแค่ขวบแล้วเห็นทำนี่
ประมาณขวบกว่าเด้อเนาะ
ขวบสองเดือน
ตัวสองเดือน
ขวบกว่าๆนี่ล่ะอันซ้ำบ่ทันพอสองดอก
สองสามเดือนแล้วล่ะเสียสามเดือนแล้วล่ะ
ขวบกว่าอยู่ดอกคันเด็กน้อยซ้ำนี่
ขวบสามเดือน
ตามนี้เด้อนะครับน้องติน
บ่บ่ทันพอสองดอก
ให้เขามาแล้วสองงวดซ้อนนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่สามเนาะ
ค่ะ
เจ็ดสามเจ็ดเก้านะครับเพิ่นให้มา ครับกระตัดสามเจ็ดเจ็ดเก้าสามเก้านะครับ เออเพิ่นให้ถึงงวดห้าศูนย์ งวดว่าหันเนี่ยให้
ศูนย์หก
ศูนย์หกเนาะนะครับก็ถือว่าเพิ่นเข้ามาแล้วนะครับถึงสองงวด เอางวดนี้เป็นงวดที่สามในติมวานะครับมาแข้งน้ำเดือดร้านมางวดนี้พอซื้อน้ำพืชเลยซื้อแต่น้ำร้านอย่างเดียว
ค่ะ
กับสามเจ็ดเก้านะครับ สามเจ็ดเจ็ดเก้าสามเก้านะครับ
เขาแจ้งกับเจ็ดเก้ามันไม่มีขายมั้ย
ให้ดี ให้ดีกับกับหัวเลยเด้อเนาะ
ติ ค่ะ
เด้คนนี้ราคาดียังไง
บ่มีขายติตอน
บ่เจ็ดเก้าบ่มีเลย
เด้
เจ็ดเจ็ดเก้าบ่มีขายค่ะ
แม่ว่าจะทำไปหาเบิ่งเลยมันตื้อเขาจะได้เฮา
<laughs>
อ่าลืมกลับหัวเด้อพี่น้องบ่ได้กลับให้เด้อนะครับกลับเอา
แล้ว
นะเพื่อเพื่ออยากกลับนะไม่ตื้อเนาะ
ค่ะ
อืม อืมไปแล้วพี่น้อง
ไปถ่ายเอาก็ได้แต่เราเล่นอยู่แล้วน่ะ
เอาไปเอาท้ายในคลิปเลยดอกนี่อยู่ เอาเรียกลาน
ไปทายเงี้ยเป็นก็ได้ตัวเดี๋ยวเขาเห็นเห็นเห็นซ่านเขาเป็น
ไปส่องเดี๋ยวนี้ก็ได้มันเล่นเพิ่นเล่นอยู่
ตั้งแต่มันถึงมากเขาก็สิได้ละตนไม่เบิ่งเอารถเนี่ยครัวเลื่อนเพิ่นย่างไปรถเพิ่นว่าว่าดอก
เด้อ อ่ายังมาแล้ว
ไปถ่ายเอารถไปมันนี่สิมาสงอขนได้แล้วตัว
ท้ายน้องกินท้ายน้องกิน ฉีดยาฉีดยาขึ้นไปถือบอก
ยังเถอะบางไหนสิเขามายากได้นี่
ได้แล้ว
อันใด
คันได้เหยียดแล้ว
ไปฉีดยาหมองค่อยไปเข็มเดียวเซาเลย
คุณน่ะเพิ่นอยู่ในครัวเพิ่นอยู่ในหมู่เพิ่นใน
เอาไปบอกญาตินะ
<laughs> ว่า โอ้ไปตามน้องไอติมเด้อมันไปใส่ว่าน้องตินน่านเด้น้องตินตะตะตะ
อะไรน้องกิน
น้องไอตินน้องไอตินนี่น่ะเห็นนะ
เจ้
อ้าเข้ากล้องตะเอตะเอหั่นเด้
โอ้นี่แหละผู้บอกเลขแม่นนี่แหละผู้บอกเลขแม่น
น้องตินตะเอตะเอตะตะตะอื้อนั่นดิ
เอาฝาปิดให้ลูกโอ้ยไปทั่วไหนเอา
น้องตีน น้องตีนน้องตีนนั่นหันหน้ามาน่ะน้องตีนตาเอนี่ค่ะ
น้องตินกับตัวนี้เด้อพี่น้องเนาะน้องตินให้เนาะ
ค่ะ
ไปโชว์แล้วเนาะ
ค่ะ
เปิดจับนะครับเขาสองเทียนแล้วหนึ่งงวดสาม สามเจ็ดเก้านะครับสามเจ็ดเจ็ดเก้า
อ่า
สามเก้าเอาละออกตัวไหนออกตัวไหนชี้เนี่ย
อ่า อ่า เห็นบ่มันสิมาดึง
เอาชี้ชี้ออกตัวไหนตัวนี้เถื่อน ชี้อย่างเงี้ยในเรื่องตัวไหน เอาชี้ชี้ชี้เด้อ
น้องไอตินเด้อค่ะ ติน
เอาชี้อย่างเงี้ยเลยเด้อเอาตัวไหนดูละ เอาไม่จะเอาตัวไหนชี้นะ ชี้อย่างนี้เด้อ
ยิ้มไป อ่า
อ้าวเจ็ดเก้าตัวมันว่าอ่ะ สี่ใช้เจ็ดเก้าเลยพี่น้องเมื่อกี้นะครับนายจิ้มโชค
น้องตีน
ตามนี้เด้อนะครับน้องติน สี่พ่อเมื่อกี้นะครับเจ็ดเก้าคนว่า
ป้าเขาหันไปแล้ว
ไปเรียกตัวไหนละเรียกตัวไหนบอกฟังไหม
น้องตีนน้องตีนนั่นนี่แล้วนะ
เรียกตัวไหนละ
ใส่กล่องมันนั่นดิตะ
เรียกตัวไหนโอ้ย
เห็นแล้ว เด็ดทาออกไงเงี้ยเลยตะ
โอ้มันยังเราเด็กหน่อยเนาะ ให้โชคให้มาน้องน้องตินเด้อน้องวันนี้นะ
คนอ้า
อ่า
จะเอมันน่ะมันน่ะ